วันนี้ก็จะมาท้าแท็กคนที่คุณอยากดูแชทเขามากที่สุด ถ้าเขาไม่ทำถือว่ากระจอก
My car!
หุยเก่งจังเลยอ่ะ เก่งแต่ปากอะอีสัตว์ทำไมอะขี้ฟ้องหรอ เป็นคนสร้างเรื่องไม่ใช่หรอ ฟ้องพี่ทำไมอ่ะ งงจังเลยอ่ะ ฟ้องพี่ทำไมหรอ หืบอกสิ อีควาย
รักผิดเวลามันเป็นธรรมดาที่ฉันต้องเดินจากไป ต่อให้มีความสุขแค่ไหน ฉันต้องฝืนหัวใจ ไม่ให้รักเธอ
นกเจ้าบินเจยเจิดหนี้ หักเฮานี้อยู่คนละกำฝ่าย ขี้ข้าเงาะป่าบ้าใบ บ่ควรคู่รถ
ไม่ต้องไปแอบคุยกับคนอื่นหรอกค่ะ ไม่ต้องนอกใจหรอกค่ะ มานี่ มาเลิกกันก่อน ค่อยไปหาเขา ให้ไปแน่นอน ให้ไปเลย ไม่มีอะไรกั้น ไม่ต้องมาทำแบบนี้ ถามว่ามีคนเข้ามาหากูไหม มี แต่กูคุยไหม ไม่ เล่นด้วยไหม ก็ไม่ เป็นคนที่ซื่อสัตย์ค่ะ และคนที่ซื่อสัตย์อย่างกูก็คือ ผู้ชนะ ส่วนมึงเป็นเหี้ยค่ะ ไอ้เหี้ย
ได้ยินข่าวว่าโสดหรอ
สมน้ำหน้าไม่มีใครเอามึงหรอกอีบดูขาดออกซิเจน
แม้ฉันเป็นคนที่เอาแต่ใจ เป็นโลกของฉันมันมีแต่เธอเท่านั้นช่วยส่งข้อความห่างเพียงนิดใจอาวูวามห่างเพียงแป๊บมันไม่ได้นานเธอรู้ว่าเธอ